นี่จะเป็นคู่แตกต่างอีกคู่
ให้กับนักมวยทั้งสองครับ ฝ่ายแดงนั้นเจ้าผีน้อย เจ้าผีครับ พบกับมวยดีมวยดังจากหมู่สามครับ เจ้ามิสู ในมุมน้ำเงิน มิสูลูกพ่อเติ้ล เอาละครับคู่นี้ ไม่ธรรมดาครับ ชนะได้อันดับสามส่วนผู้แพ้นั้นได้อันดับสี่ครับ กรรมการเรียกนักมวยทั้งสอง แม่มุมน้ำเงินถอดมงคลหน่อยครับ ต้องนำเรียนครับการมอบรางวัลนั้นเราจะมอบบนเวทีที่ทำการแสดง รำวงย้อนยุคครับ เอาละครับกรรมการเรียกนักมวยทั้งสองขยับเข้ามากระดึบกระดึบครับ เจ้าผีมุมแดงครับในนามของผีน้อย เจ้ามิสูอยู่ในมุมน้ำเงินเอาเลยเฮ้ยแล้วปัดล่วงชิงจังหวะเจ้ามิสูเจ้าผีชิงจังหวะแม่เอาเฮ้ยเฮ้ยเอาเอามิสูเริ่มได้ทีเฮ้ยเฮ้ยเอาใครจะล่วงก่อน
บอกว่าอะไรที่มันไม่แน่เนี่ยมันมันจะไม่แน่ครับ
ตอนนี้ โอ้ยไม่ยอมนะเว้ย
นี่คือ
นี่ ศึกแห่งสายเลือด
ขวดของตัวทะเลครับเอ้า
เจ้ามิสูใครจะล่วงใครจะล่วงเฮ้ยยังยังไม่ล่วง
เอ้าเอ้า ยังครับ ยังไม่ยอมครับ
เอาตอนนี้ต้องรักษาตัวเองครับก่อนเกี่ยวหน่วงเหนียวไว้ได้ นำเงินในนามของมิสู ส่วนมุมแดงนั้นเจ้าผีน้อย ในนามของเจ้าผีโอ้ย
ไม่ต้องทำอะไรครับพี่น้อยครับแกฉลาดครับแกเกาะนิ่งครับ
โอ้ต้องบอกว่าผีน้อยนี่เป็นมวยเก่าครับอาจารย์ครับ
เออ
ผีน้อยนั้นในนามของผีน้อยเจ้าผีนั้น ขึ้นสังเวียนมาเยอะครับประสบการณ์ค่อนข้างจะหลากหลายครับแม่ มวยบู๊มวยบุญครับมวยสมองครับแม่มุมแดงต้องยกให้ผีน้อยครับ มวยปาดเปรียวนั้นต้องยกให้ทางเจ้ามิตซูครับสิทธิ์บอเติ้ล กรรมการ ยกแรกนั้น ยกชูมือให้กับทางฝ่ายแดงครับมุมแดง ผีน้อยเป็นฝ่ายชนะครับ มาดูว่าในยกที่สองครับเจ้ามิสูเจ้ามิสูแม่ขยับเข้ามาเออเออไอไอเอาสิเว้ยโอ้ย แม่ เจ้าเจ้ามิโอ้ยมิสูเริ่มของเกี่ยว
โอ้โหแกไม่ไว้หน้าครับ
ผีน้อยผีน้อยโอ้
นอกนอกจากตัวใหญ่แล้วแกยังไม่ปานีครับ
ผีน้อยเริ่ม เริ่มตีเบาๆสะกิดเบาๆหล่นแม่สะกิดให้หล่นผีน้อยคิดอย่าออก
ความสงสารนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเราจะได้เห็น
นวดไปเรื่อยครับผีน้อย
มันไม่แน่
มวยประสบการณ์ครับแม่ ชั้นเชิงหลากหลาย ผีน้อย
ไม่แน่ครับเข้าไปเข้ามาอาจหงายครับ
โอ้ เออแม่เอามิสู
หนีแล้วครับหนีแล้ว
เออถอยจะถอยไปไหน ถ้าถอยไปติดก็แพ้ เออ มิสู มิสูเจ้าผีน้อยผีน้อยจิ้มหยอกจิ้มหยอกมิสูเออ
จะไถเออ
ก่อได้ไหมก่อได้ไหมเอาถอยสุดเออเอาผีน้อยก็เยิบติดตามมา
นวดแล้วครับได้เวลานวดครับแกนวดไปเรื่อย
แหม มวยเก่าครับผีน้อย
แกนวดไปเรื่อยครับ
แม่ ยังทำหน้าดูยังหน้านิ่ง
ยังไงครับ เดี๋ยวนวดไปนวดมาต้องหงายเงือบ
ผีน้อยของเบาๆเออเอาแม่
ไม่ยอมครับ
ผีน้อย ชั้นเชิงเป็นมวยเชิงประสบการณ์ลูกหนัก
ดูแกไม่ยอมครับ
เออเอา เอามิสูถอยผีน้อยนวดไปเรื่อยผีน้อยจิ้มเหยาะเหยาะไปเออจะหล่นตอนไหนแม่
เดี๋ยวก็หมดแรงครับ
เออผีน้อยนี่ต้องบอกว่าเป็นมวยประสบการณ์ครับเจอมาเยอะเจอโอ้โห
ต้องใจใจเย็นครับ
แม่อย่างสมศักดิ์ศรีครับผีน้อยในมุมแดงครับ ต้องบอกว่าเป็นมวยดีมวยดังครับ ประสบการณ์ชิงความได้เปรียบทางด้านรูปร่างครับข่มขวัญคู่ต่อสู้ แม่ถอดเสื้อแล้วขึ้นทันที ส่วน